หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งคนหนึ่ง
โอ้
อีหยัง
แตกเลย
เสียงอิหยัง
เทียน
ยกมือประนมตั้งนะโมพร้อมกันได้ว่าตามทีหลัง ตั้งนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เสียงหอน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รับเลยบ่ ห่อนดิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อิขะระตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดี๋ยวจะพักจะพูดจะถอดนะ
ขอน้อมถวาย
ครับผม
ปู่ก็ได้เขียนเลขให้แล้วนะคะ
ปัจจัย กับไทยทาน ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เป็นเลขอะไรเนี่ย3
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
36 3
ขอเดชะ
3869
3869
บุญกุศลนี้แผ่ไปมารดา
แม่นครับ
869
3869
ทั้งลูกหลานญาติมิตร
ท่านผู้ชมมาบอกครับ
แม่น
สนิทกัน
ตามสายตานะแอดเห็นเป็น
ครับ
ทั้งคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
3869
เป็นเลขไทยเนาะค่ะเนาะ
แม่นเป็นเลข
ขอให้มีส่วนได้ในกุศล
ไทย
เป็นเลขไทย
ผลของฉัน อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวาน
เดี๋ยว ถาม
เห็น
เดี๋ยว
นางเรียนเชื้อฉลาด
3869
ใช่ครับในปีละรอบ
จับเอาเองเด้อทุกคน
ส่วนตรงนี้ก็คือ
3869
การมาทำบุญ
แล้วอยู่ในขันนี่นะ
ทุกปีที่มีการทำบุญครบรอบนะครับ ปีที่ผ่านมา
สาธุสาธุสาธุนะคะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
น้ำตาสีแดงเลยนะ ตรงนี้ในวันครบรอบกำลังทำพิธีนะครับ
346ตัวเดียว
อ๋อ
9 3 4 3 4 6 9
โอ้ยบ่เห็นเลยบ่เห็นตัวเลขเลย
เต็มนู่นนะกระดาษเต็มนู่นไหมครับ
กระดาษผมไม่ได้เอามา
3 6
3 6
3 4 6 3 4 9แล้วก็3 6เน้น36เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้แตก3ตัวเองนะปู่เนาะ
ได้ เข้าอีก FC ทุกท่าน
สาธุสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
นี่คือเรื่องจริง
ปู่เน้นตัวไหนนะคะ หนูมาไม่ทันค่ะเมื่อกี้
349 346 469เน้น36 3หางเนี่ยมันจะเข้าหางหนึ่ง นะ
ค่ะ
6กับ9มันเป็นเลขยิมนาสติก3ไม่มา4มันมาแทน469
ค่ะ
แล้วก็36มาแน่นอน F6 มาแน่นอน FC ทุกท่าน ไม่เสียเงินเหมือนกับนวดที่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวใครก็ได้
อันนี้คือปู่ตัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สี่ตัวมี 3มี6อ๋อมี3มี4มี6มี9ใช่ไหมคะสี่ตัวเนาะ ขันน้ำมนต์นะคะ แต่ทีนี้ปู่ก็ตัดออกมาแล้วนะคะ ให้3 4 6 3 4 9แล้วก็36 36นี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ36ก็อย่าลืม39ด้วยเด้อนะคะ49 46ก็ได้นะคะเอาปู่ตัดมาให้เรียบร้อย3หาง2หาง3ตัว2หาง1ตัวหางเดียวนะคะท่านผู้ชมตัวเลขของปู่ฤาษีแสงธรรมไม่เยอะนะคะ
ใช้ตัวอันนั้นสี่ตัวไหม
ไม่เยอะเลยนะคะค่ะขอขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ติดตามปู่นะคะขอบคุณค่ะจ้ะ แม่ อันแม่ตะเคียนเนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
บ่มีปัญหาหยังแม่นบ่คะแม่
บ่มีปัญหาหยังเลยตอนบ่ขึ้นน่ะมันขัดกับคนกินเหล้าอยู่หันนะเพราะแต่คนออกหนีมามันขึ้นได้นะ
โอ้ติ
เพราะว่ามันขัดกับคนกินเหล้า
บัดนี้เห็นลูกสาวแม่เอาพวงมาลัยเอาน้ำแล้วก็เอาธูปมาจุดอยู่ในสระเลย
จ้า จ้า
จักคราวเดียวก็ขึ้นเนาะ
ขึ้น
ค่ะแต่ว่าขึ้นบ่ทันได้สุดแอดมินก็มานี่ก่อนแล้วแม่
เลยนะ บ้านนี้ขึ้นฮอดแล้วสถานที่ไว้แล้วเรียบร้อย
ล้างเลยบ่ค่ะ
ล่างกำลังล่างพากันล่างอยู่น่ะนะ
โอ้ค่ะค่ะ
เดี๋ยวสิต้องถามปู่ว่ามื้อใดปู่สิไปเอาสารขึ้นมาอยู่ ต้องเอาสารขึ้นมาอีกนะมาใส่นะ
อืม ค่ะค่ะ จ้ะ อันนี้งานนี้ก็ยังไม่เสร็จเต็มที่เนาะแม่เนาะ
บ่ทันเสร็จนะต้องอันนี้ก่อนนะจ้ะจ้ะ
ค่ะ บ่ทันแล้วเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะได้ขอโชคขอลาภเลขแม่ตะเคียนก็ลงไปแล้วนะคะแอดมินลืม
จ้ะ จ้ะ
<laughs> ลืมแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ
<laughs> จ้ะ จ้า
อันนี้นะคะคุณแม่นะคะที่
จ้า
อัญเชิญแม่ตะเคียนขึ้นมานะคะ
จ้า
ยังเสร็จพอดีบ่แม่ถึงได้มาเนี่ยแม่เสร็จพอดีบ่
บ่ลูกสาวเขาอยู่พุ่นนะเพราะว่าแม่มาก่อน
อ๋อแม่มาก่อนอ๋อค่ะ
ลูกสาวเขาส่งมาให้นะ
จ้ะแม่มาก่อนเด้อนะคะ ค่ะอันนี้เลขขันน้ำมนต์นะคะ
ไม่บ่จับคู่แต่ว่าคือหมวดก่อนเลย
วันหน่อยนะครับ
7กับ1อ่ะตัวเดียวกัน
เดี๋ยวบอกไปหลายตัว
ซื้อนะไม่ใช่ว่าไม่ซื้อ
ปู่บอกว่าให้ซื้อนะอย่าว่าไม่ซื้อนะคะท่านผู้ชมปู่ย้ำเลยเด้อนะคะย้ำตัวเลขแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ หลายชั่วโมงเลยเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ อัญเชิญแม่ขึ้นแต่แม่ไม่ขึ้นนะก็มีการรำนะคะ เข้านะคะ แม่ก็เข้ากับผู้ที่มีองค์มีร่างแม่นะคะเข้ามาแล้วก็ร้องกรีดกราดนะคะ ก็ได้รำถวายเสร็จสักพักนะคะแล้วก็เจ้าของ ที่นะคะก็เอาธูปนะคะแล้วก็ พวงมาลัยน้ำแดงนะคะจุดธูปขอบอกแม่นะคะว่าให้ขึ้นมาง่ายๆนะคะพอสักพักก็ผ่านไปประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะก็ ตอนนี้ก็มีหวังแล้วนะคะที่จะขึ้นได้แล้วนะคะ ข้างล่างมีดินเยอะนะคะมีแต่ขี้ดินนะคะต้องเอาเสียมแซะๆนะคะแซะออกให้เหลือแต่โตให้เหลือแต่แม่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอประกาศอีกทีหนึ่ง
ค่ะปู่
วันที่13ทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดป่าสะทอง จะมีพิธีบวงสรวงและแจกทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนอันนี้รอบที่สอง ที่ปู่ทำ
ปู่ทำไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้อง อันนั้นคือเงินหวย
อืม
ก็เลยแจกอุทิศให้แม่ตะเคียน
ได้ยินข่าวว่าทำเยอะอยู่นะคะรอบแรก
แจกหมด เพราะยิ่งแจกก็ยิ่งมา
สาธุเด้อพี่น้อง
ยิ่งให้ทานด้วยใจก็ยิ่งมา
ค่ะ
เดี๋ยวรอพระฉันซะหน่อยนะรอเวลา
ปูบวงสรวงช่วงไหนมีวิธีบวงสรวง
นี่ไง แบบโบราณไม่ต้องมีขั้นตอน
อ๋อเสร็จแล้วเหรอปู่
ใช้การพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์พิธีสวดปู่ก็ส่งจิตมานี่อัญเชิญท่าน
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้บอกกล่าวการทำแบบนี้ ใจถึงใจจิตถึงเบื้องบน ท่านขึ้นแน่นอนและหวยออกแน่นอน
ค่ะ
หวยออกแน่นอน
จ้ะ
ไม่จำเป็นต้องมีพิธีใหญ่โตต้องมีหัวลงหัวลาตัดทิ้ง
ค่ะ
ใจโบราณ
แสดงว่าวันนี้ตัวเลขที่ได้ก็คือตัวที่ปู่
ค่ะ
ถูกต้อง
ให้
ถูกต้องไม่มีพลาด
เฉพาะที่นี่ก็คือตัวนี้สองตัว
ตัวนี้ ใช่
ออกแน่นอนนะคะท่านผู้ชม
ตัวไหนนะเจ๊ตัง 36
36
ถูกต้อง
36
36
<laughs>
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม36
เดี๋ยวขอเชิญทานข้าวกันก่อน
3